เป็นยังไงบ้างครับถ่ายมาได้กี่ตอนแล้วไอ้กี่คิวแล้ว
เป็นคิวครับถ้าคิวนี่คิวที่9ครับ
อืมมันยังมีอะไรต้องปรับมะ
อืมมีคิดว่าก็ ปรับเหรอ
ปรับอะไรอ่ะ
<laughs> คิดอยู่
เพราะ
ก็ เออ <laughs> เอาพี่ปั๊บก่อน
ไม่รู้อ่ะแค่รู้สึกว่าเวลาเข้าซีนกันมันเหมือนเรา sync กันแล้วอะครับมันเลยเล่นง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืมอืม
ก็แล้วแต่ซีนครับถ้ามีซีนยากๆก็มีกับพี่เปาก็จะแบบ work กันก่อน
อืม
ว่าแบบโอเคเรามองภาพในแบบซีนเนี้ยตรงกันไหมความรู้สึกของตัวละครสองตัวมันแบบส่งไปมาแบบเราเข้าใจตรงกันไหมอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างมิกมีความกังวลอะไรมาเพราะเราต้องทำอาหารด้วยคือมันจะต้องสมจริงขนาดไหนหรือว่า
อืม
แค่ท่าต้องสวย
อืม ท่าสวยครับท่าสวยแน่นอนเพราะมิกก็มิกฝึกมาครับ
เออ
เออ
แต่ว่าอร่อยหรือเปล่านี้เดี๋ยวลองมาชิมครับได้ครับก็โหเริ่มตั้งแต่มิกไปฝึกกับเชฟเมย์มาครับ
เออ
อืม
ที่เป็นเชฟเมย์ Top Chef ก็คือเริ่มตั้งแต่หั่นมีดแบบจับมีดการจับมีดการหั่นหั่นยังไงให้แบบเวลาเชฟที่เขาเข้าครัวอยู่ทั้งวันทำไมเขาแบบไม่เมื่อยแขนเลยอะไรเงี้ยครับก็ตั้งแต่ท่าลักษณะท่าทางที่ถูกต้องแล้วก็เรียนแบบโอเคเทคนิคนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับให้แบบว่าเออทำท่าออกมาแล้วมันดูดีแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าฝึกแบบเออให้เราเข้าครัวแล้วแบบเราสนุกไปในการทำอาหารนะครับ
อืม
คือถ้าให้พูดความจริงอ่ะตัวละครเป็นตัวที่กินแล้วไม่ค่อยอร่อยใช่ไหมแต่ผมในชีวิตจริงอ่ะเป็นคนที่กินแทบจะทุกอย่างแล้วอร่อย
เออ เออเออ
มันเลยอ่ะค่อนข้างสวนทางกัน
เออ
แต่เรากินอาหารของคนอื่นอ่ะมันไม่อร่อยใช่ไหมแต่กินหอยเนี่ยมีแต่คำอุ้ยอร่อยอร่อย
เออ
อันนี้คือการแสดงหรือกินจริง
ซึ่ง กินจริงกินจริง
เขาทำให้กินจริงๆว่ะ
เดี๋ยวทำมาให้เดี๋ยวทำมาให้
เออทำไม
เออเออเออ
เออ ปกติก็จะกินปกติจะกินในฉาก
เรามีความกังวลไหมถ้าเขาทำมาให้เรามีความกังวลไหมว่าเขาทำอาหารเป็นไหม
เฮ้ยผมเชื่อว่าเขาทำอร่อยผมเชื่อ
เวลารับรองอร่อยอร่อยแน่นอนใช่
เออเออเคยได้ชิมอาหารในกองที่เขาทำเพื่อถ่ายละครไหมล่ะ
ยังครับเพราะว่าที่ทำมันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบอาหารเป็น
ยังเลย
prop มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ
เออ
ยังไม่ใช่แบบอาหารที่แบบมิกทำเองแต่ต้องมีสักวันแน่ๆเดี๋ยวหาเวลาว่างกัน
เออ จริงๆมิกทำเป็นไหมหรือว่า
อืม
เมื่อก่อนนะครับคือก่อนที่เราจะได้บทลูกชุบมาเนี่ยมิกก็เป็นคนที่แบบทำเป็นแค่แบบสเต็กทำเป็นแค่อะไรที่แบบเราชอบกิน
อ่า โอ้ก็ดูก็ ลิมิแลก็ได้อยู่นะเออ
ฉันทำไปแต่มาม่า
ใช่แต่ว่าพอแบบเอ้ยพอถึงแบบ ตอนที่เราต้องมาเล่นแล้วอ่ะก็เราหัดทำอาหารแบบเรื่อยๆแบบทุกอย่างเลยครับว่าแบบเอ้ยวันนี้เราอยากกินอะไรแทนที่เราจะกด Grab สั่งมาเองใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยเราลองทำก็ได้
อืม อ่า
อ่ะแล้วทำอะไรที่อร่อยที่สุดสำหรับเรา
สปาเกตตี้ปลาสลิดผักพริกแห้งครับ
เอออ่ะ
มันก็ยิ่งใหญ่อยู่นะเพราะว่าสปาเกตตี้กว่าจะต้มได้มันก็ต้องเป็นเส้นนะ
ใช่ต้มปลาสลิด
อืม
ใช
เอาปลาสลิดต้องแบบต้องทอดแล้วเอามาอบอีกให้มันกรอบเพราะแบบ
่ เออ
อืม
ซื้อแบบเป็นปลาสดมา
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็แบบมาผัดมานู่นมานี่ใส่พริกแห้งใส่อะไรก็ให้แบบ
แสดงว่ารสมือเราก็มีอยู่
มีเชื่อว่าอร่อยแน่ก็จริง
อ๋อไม่ต้องรอใครชอบจังไม่ต้องรอใคร
เชื่อว่าอะไรไหม
confirm
<laughs> ก็บอกแบบบอกพี่ๆคนอื่นไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะทำมาให้กินเดี๋ยวรอ
เออ
เออ
รอพร้อมกันครับ
เออ
เอออ่ะลูกชุบทำเป็นไหมในเหมือนชื่อตัวละครเราอะ
อืม
ลูกชุบอุ้ยลูกชุบเคยทำตั้งแต่เด็กๆแล้วเวลาเรียนอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็อร่อยไหมไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ทำมาสักพักแล้วครับ
เออ
เออแล้วถ้าจะทำเมนูให้เขากินคืออยากทำเมนูอะไรให้
ถ้าทำแบบตามถ้าตามในซีรีส์ครับมิกอยากทำกระทงทองที่สุดเพราะว่าเฮ้ย spoil ได้ป่าว
โอ้ย spoil แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะมันมีหลายเมนูนั่นไงหลุดเออ
หลุดเอออ้าว
ไม่แต่
เฮ้ยเออ
อ้าวอ้าว
ก็อร่อยนะกระทงทองก็อร่อยกระทงทองก็อร่อยกระทงทองก็
เออ
นี่ใช่เพราะว่าทำยากครับแต่ว่ามิกว่ามิกทำได้
อร่อย
เออ
แล้วก็อยากทำให้แบบคนอื่นกิน
อ่ะด้วยความที่ซีรีส์มันแบบมันค่อนข้างที่จะแบบดูหวานดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ฉาก love ฉากแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันต้องมีเยอะอยู่แล้วแหละเนาะเรื่องนี้ยังไงคะเตรียมรับมือกับมัน
ครับ
เตรียมจ้องตากันยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง
มีเรื่อยๆเราก็จ้องได้เหรอตอนนี้ก็คือชินแล้วอ่ะจ้อง
เออชินแล้ว
จ้องจนชินแล้ว
คือตอนแรกก็อาจจะมีบ้างที่แบบ
เออ
ครับ
เกรงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราผ่านซีนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเริ่มกลายเป็นเหมือนกับว่า เรามองตาน้องจนมันชินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเห็นตาน้องใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
ก็ไม่ก็มองมองจนชินแล้วเหมือนกันอย่างเงี้ย
เห็นเห็น
เออกันแบบ
ไม่เคยแล้วครับ
ไม่เคยแล้ว
ช่วยน้องด้วย
อ่ะอย่างฉากเออที่เขา
ซับเหงื่อซับเหงื่อเหงื่อพี่เยอะมากเลย
ทุกคนคาดหวังฉาก love scene ฉากอะไรอย่างเงี้ย
รอทิชชู่ก่อน
เออฉากฟินจิกหมอนอย่างเงี้ยมันจะต้องคุยกันยังไงบ้าง
โอ้ยฟินจิกหมอนเราก็มีเยอะเนาะแต่ว่าคือ
มี
มีว่ากองเนี่ยครับแบบว่าดีมากเลยก็คือ เขาเอาฉากเออ love scene อะแบบย้ายไปอยู่หลังๆหน่อยเพราะว่าตอนแรกๆถ้าเราแบบยังไม่เข้ากันมากอะ
อืมอืม
love scene มันจะไม่ออกมาดีขนาดนั้น
อืม อืมอืม
เลยตอนนี้เราถ่าย love scene ไปไม่ยังไม่เยอะเนาะสักสองสามอันได้
ยังไม่เยอะ
อื
อืมอืมอืม
ครับ ที่แบบมีแบบจังหวะ
ม
moment มีอะไรอย่างงี้
เออเออ
อืม
เดี๋ยวรอดูไปเรื่อย
อุ้ย
อุ้ย
ๆใช่ไหม
เออ
มี
ช่องเก้า
ก็มีก็ถ่ายไปแล้ว
เอ
เอาเอา
มี
อ่
เอา
อคนนึงมีคนนึงเอ๊ะเอา
า
มีมีมี
ยังไงจะต้องแรก
ตอนไม่กูหลุดเหมือนกระทงทองหรือเปล่า
เอ้ยกลัวหลุดไง
เออว่ะเออว่ะ
อ่ะแล้วด้วย
พี่อะ
เป็นทีม
อ่ะแล้วด้วยความที่เราสนิทกันอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบเขินอายกับการเป็นเพื่อนกันที่ต้องมาจูบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นไหม
ไม่ค่อยเลยเนาะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเราได้บท
ตอนแรก
อืม
มันต้องเป็นบทที่ต้องเล่น
อืม
อืม
ก็เลยแบบการสนิทกันมากขึ้นไปเที่ยวมาไปไหนมาไหนแบบคุยกันมากขึ้นก็ทำให้แบบเราเป็นการ
อืม
work กับบทไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ว่าแบบ character แบบพี่ป๊อปเองอ่ะก็ตรงกับพี่รามอยู่แล้วก็คือถ้ามิกแบบมองพี่ป๊อปในมุมของลูกชุบอ่ะก็คือเห็นพี่รามเหมือนกัน
อืม
อื
อืม
มอย่างมันเปลี่ยนทีมผู้กำกับใหม่อะไรเงี้ยมันทำให้ ต้องเปลี่ยนมุมมองไปด้วยไหมหรือว่ายังไงเขาอธิบายยังไงบ้าง
เออว่ามุมมองก็ยังเหมือนเดิมครับคิดว่าในตัวบทเพราะว่าบทก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็มิกก็ยังตีความบทเหมือนเดิมผู้กำกับก็เห็น
อืม
vision ของลูกชุบกับพี่รามเหมือนเดิม
อืม
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้ไปก็จะต้องมี love scene ยิ่งกว่านี้
มีไหม
อ่ะตอนที่อ่านบทมา
ต้องถามผู้กำกับดีกว่า
เออ
อ่ะพี่ถามเราอ่ะ
เอ้ย
พี่ป๊อปดูนิ่งๆเนาะ
เออไม่ใช่เพราะว่านี่
พี่ป๊อปเป็นคนนิ่ง
ใช่
เพราะนี่หลุดกระทง
อยู่แล้วไหม
เป็นคนนิ่ง
ทองมาแล้วเราต้องหลุดอันนึงเพราะว่ามันจะได้มีความผิดเท่ากัน
ครับเนี่ยคือพี่ character พี่รามเลยใช่นิ่งๆ
หรอ เออในราม
ใช่ใช่
ไม่ค่อยพูด
ในเรื่องก็จะนิ่งๆก็เหมือน
นิ่ง
ใช
ตัว
นิ่งนิ่งเหมือนกั่
เรา
เป็นคนอื่นไงไม่รู้
นใช่ผมก็เป็นคนนิ่ง
อันนี้มันมีทั้งหมดกี่ EP ถ้าเป็นจริงๆแล้วว่า
13ครับ
13ตอน
อืมอืม
ยังมีความกังวลอะไรอยู่ไหม
มีนะ
พูดความจริงเหรอ
มี มีบ้างเพราะว่า อย่างลูกชุบอะในตัวบทก็จะเป็นคนอ่อนแอนะครับก็จะมี scene แบบร้องไห้เยอะ scene อารมณ์เยอะซึ่งมิกก็ยัง มิกก็มีทำได้แต่ว่าถ้าบางวันที่แบบเออเราถ่ายเยอะเราเหนื่อยอะไรเงี้ยอาจจะไปไม่ถึงก็จะพยายามเต็มที่ครับ
อืม
ฝากติดตามพี่รามกับลูกชุบได้ที่ La Cuisine เมนูลับฉบับแก้มยุ้ย
นักสบายแกมอยู่
on air ที่ช่อง 9 m c o t HD ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ